สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าคือกรรม เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่ง และวันนี้ขอส่งสารนี้ถึงมวลมนุษยชาติ เมื่อไม่นานมานี้ ข้าพเจ้าได้ประชุมกับสภาสูงจากหลากหลายมุมของจักรวาล ที่ซึ่งมีมติให้เร่งผลกรรมด้านลบสำหรับดวงวิญญาณที่ยังคงละเมิดกฎแห่งจักรวาล ด้วยการกระทำที่เป็นโทษและเบียดเบียนผู้อื่น หน้าที่โดยตรงของข้าพเจ้า คือการบันทึกชีวิตของดวงวิญญาณแต่ละดวงจากทุกหนแห่งในจักรวาล ข้าพเจ้ามีผู้ช่วยจำนวนมากมายไร้ขีดจำกัด คอยติดตามกิจกรรมของวิญญาณต่างๆ ทั้งบนโลกมนุษย์ และทั่วทั้งจักรวาล บันทึกกรรมแห่งจักรวาล หนังสือกรรมแห่งจักรวาลได้บันทึกเรื่องราวทั้งหมดของชีวิตแต่ละดวงวิญญาณที่ยังคงมีอยู่จนถึงปัจจุบัน หน้าที่ของแต่ละวิญญาณคือ อย่าสะสมกรรมลบ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อกระบวนการยกระดับจิตวิญญาณ มนุษย์ไม่ควรทำร้ายกันทั้งวาจา อารมณ์ และร่างกาย เพราะนั่นไม่ใช่พฤติกรรมแท้จริงของวิญญาณซึ่งเกิดจากแสงสว่าง การกระทำดังกล่าวเป็นสิ่งที่มาจากความมืดเท่านั้น และวิญญาณที่ทำเช่นนั้น จะได้รับผลกรรมตอบแทน วิญญาณจำเป็นต้องรักษาความบริสุทธิ์ไว้ เพื่อจะสามารถหลุดพ้นออกจากระบบเมทริกซ์สามมิตินี้ได้ ข้าพเจ้าได้ลบล้างกรรมลบส่วนใหญ่ในอดีต เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสได้ยกระดับจิตวิญญาณในชีวิตนี้ หลายท่านวนเวียนอยู่ที่นี่มาเนิ่นนาน ผู้ใดมีเจตนาบริสุทธิ์ในใจ ไม่เบียดเบียนโลกของสัตว์ ธรรมชาติ และเพื่อนมนุษย์ จะได้รับโอกาสเข้าสู่มิติที่สูงขึ้นได้ง่าย แต่เหล่าอนุมนและบริวารของความชั่วร้ายที่คอยรับใช้ความมืด เช่น โจรกรรมทรัพย์สินมนุษย์ สร้างสงคราม ค้ามนุษย์ ทำร้ายเด็ก พวกเขาจะต้องชดใช้กรรม วิญญาณของพวกเขาจะถูกเปลี่ยนรูปเป็นฟองอากาศ แล้วส่งเข้าสู่จิตสำนึกแห่งจักรวาล ที่นั่นพวกเขาจะต้องใช้เวลาทบทวนการกระทำเลวร้ายทั้งหมดที่เคยทำกับผู้อื่น ในทุกภพทุกชาติ หรืออาจถูกลบเลือนออกจากการมีอยู่โดยสิ้นเชิง ทุกวันท่านอาจเห็นเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่ลบ เช่นถูกฟ้าผ่า ถูกสัตว์ทำร้าย อุบัติเหตุใหญ่ ๆ เครื่องบินตก หรือเหตุการณ์ร้ายแรงอื่น เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือโชคร้าย แต่คือผลของกรรมที่สะสมจากการทำร้ายผู้อื่น ทุกการกระทำมีผลลัพธ์เสมอ หากท่านได้ทำกรรมลบแล้วไม่แก้ไขหรือชดเชย มันก็จะย้อนกลับมาหาท่าน การไม่ละเมิดกฎจักรวาลไม่ใช่เรื่องยาก เพียงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่อยากให้เขาปฏิบัติต่อเรา ด้วยความเมตตา ความรัก และความเคารพ สังคมของมนุษย์ถูกปนเปื้อนด้วยความอยากได้อยากมีที่ไม่มีคุณค่าแท้จริงในมิติที่สูงกว่า ในมิตินั้น สิ่งของมีไว้ใช้ประโยชน์ ไม่ใช่ครอบครองเพื่ออัตตา พฤติกรรมการสะสมสิ่งของต่างๆ เพียงเป็นการดำรงอยู่แบบวัตถุนิยมที่มาจากอัตตาและจิตสามมิติ ซึ่งเกิดจากความมืด จงใช้ชีวิตผ่านวิญญาณแทนที่จะยึดติดกับอัตตา พลังงานที่ท่านส่งออกไปยังจักรวาลจะสะท้อนกลับมายังท่าน เช่นเดียวกับกระจก หากส่งพลังงานลบออกไป มันก็จะย้อนกลับมาเป็นผลลบในชีวิต ในทางกลับกัน หากท่านกระทำสิ่งดี ก็จะได้รับสิ่งดีตอบแทน จงปล่อยวางจากอัตตาและจิตสามมิติ อย่าติดอยู่ในวัฏจักรแห่งความว่างเปล่าของเมทริกซ์ โลกเสมือนนี้ดำรงอยู่ได้ เพราะท่านยอมรับกฎเกณฑ์ต่างๆ ซึ่งไม่ใช่กฎสากล และยังคงยึดติดกับความถี่ต่ำ จากการไม่ทำสิ่งดีหรือไม่พัฒนาจิตวิญญาณ มีเพียงการเชื่อมต่อกับภูมิปัญญา และพลังแห่งจักรวาลเท่านั้น ที่จะนำพามวลมนุษย์เข้าสู่ยุคใหม่แห่งความเจริญรุ่งเรือง และตื่นรู้ด้วยการรวมกันเป็นหนึ่งในจิตวิญญาณ จงฝึกความเมตตาและแบ่งปัน แสดงความขอบคุณในแต่ละวันต่อสิ่งที่มี แล้วพรดีๆจะไหลมาในอนาคต หากไม่ทำเช่นนี้ ความมืดจะกักขังท่านไว้ในความเป็นจริงที่รั้งไว้ด้วยความถี่ต่ำ มนุษย์จะถูกแบ่งแยกให้เป็นศัตรูกันเอง มีแต่สงครามและความขัดแย้ง ด้วยแตกแยกกันด้วยสิ่งที่ไม่มีความหมาย เช่น สีผิว ชาติพันธุ์ ศาสนา สัญชาติ ธง ประเทศ ทั้งหมดนี้ถูกสร้างขึ้นโดยเจตนาของดวงวิญญาณด้านลบ มนุษย์คุ้นเคยกับสายฟ้าที่พาดผ่านท้องฟ้าเป็นเส้นซิกแซก แต่เมื่อไม่นานมานี้ที่รัสเซียมีปรากฏการณ์สายฟ้าที่พุ่งเป็นวงกลม นี่คือผลจากพลังงานสูงต่ำปะทะกัน ซึ่งมักนำไปสู่เหตุการณ์ไม่คาดคิดในพื้นที่นั้น อย่าลืมหาเวลาเจริญสมาธิเงียบๆในแต่ละวัน ขอบคุณท่านทูตจากกองพลังแสงกาแล็กติกที่ถ่ายทอดข้อความนี้ถึงมวลมนุษยชาติ ข้าพเจ้าขอส่งความรักสูงสุดไปยังทุกวิญญาณบนมารดาโลก จมอยู่กับปัจจุบันและแสดงความรัก กรรม ถ่ายทอดโดย เอเรนา เวลัสเคส ทูตจากกองพลังแสงกาแล็กติก